นักเรียนทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูเบียร์อีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงนี้เนาะหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลหรือเราเรียกในภาษาอังกฤษว่า seasons ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวน seasons หรือฤดูกาลทั้ง 4 ฤดูกาลนะ four seasons เคยได้ยินคำนี้ไหม four season เนอะเป็นยี่ห้อแบรนด์หนึ่งของสีทาบ้านเนอะแบบมันสามารถทนแดดทนฝน ทนหนาว ทนลมได้หมดเลยนะเราเรียกว่า four seasons เนอะก็คือยี่ห้อนั้นนะเดี๋ยวลองไป search ใน Google ดูได้นะ ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่า รู้จักสี four season ไหมนะครับ โอเคเนอะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทบทวนนะครับฤดูกาลทั้ง 4 ฤดูกาลก่อนนะครับ ให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันเนาะวันนี้งานไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ทำลงในหนังสือได้เลย ดังนั้นหนูก็ดูในหนังสือนะครับ คราวนี้ลูก 4คำนี้มีอะไรบ้างมาพร้อมกันเลยลูกคำแรก spring spring ฤดูใบไม้ผลิคำที่สองลูก summer summer แปลว่าฤดูร้อน โอเค ต่อไป autumn autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง และ the last one อันสุดท้ายลูก winter winter ฤดูหนาว โอเค หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะแต่ละฤดูกาลแล้วก็มีคำศัพท์บางคำเนาะที่เป็นกิจกรรมในฤดูกาลนั้นๆ นั่นเองนะครับเรียนรู้กันไปแล้ว วันนี้เรามาต่ออีกนิดนึงลูกหน้า 50 ลูก เมื่อหนูเปิดมาหน้า 50 ขออนุญาตปิดกล้องเนาะอ่ะที่หน้า 50 ลูก ในหน้า 50 ลูก มันจะเป็นการ complete the conversation complete the conversation and practice เขาบอกว่าเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคสนทนาที่สมบูรณ์นะครับ แล้วฝึกพูดนะครับอ่ะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูตรงนี้นะ เราดูข้างล่างก่อนลูก ข้างล่างมีกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมมาให้เรานะครับอ่ะคราวนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันก่อนเนอะคำแรกลูก fishing fishing แปลว่าอะไรดูจากรูปลูกทำการทำอะไร ตกปลา ถ้าตกปลาลูกอยู่ในฤดูกาลไหนลูก คิดว่าอยู่ในฤดูกาลไหน มันคือฤดูกาลที่เป็น summer หน้าร้อนหน้าร้อนเราก็จะไปทำไม ตกปลากันเนาะไปที่ทะเล ไปที่ทะเลสาบอย่างนี้นั่นเองนะครับ ต่อไป Planting flowers planting flowers ปลูกดอก ปลูกดอกไม้ในหน้าอะไรลูกฤดูใบไม้ผลิ spring spring ต่อไปลูก Flying a kite flying a kite คำว่า fly ลูก fly แปลว่าบินเนาะ a kite คือว่าวก็คือเล่นอะไรลูก เล่นว่าวนั่นเอง เล่นว่าวก็คือเล่นวันที่มีอะไร ลมมันแรง ในต่างประเทศลมแรงในฤดูอะไรลูก autumn โอเค ฤดูที่มีลมแรงก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ สุดท้ายลูก making a snowman making a snowman snowman นั่นคำว่า snow แปลว่าหิมะ man แปลว่าผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายที่เป็นหิมะสร้างจากหิมะนั่นเองนะครับ making แปลว่าสร้างเนาะดังนั้น making a snowman คือปั้นตุ๊กตาหิมะลูกในฤดูไหนลูก winter winter นั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้ทบทวนกันนิดนึงลูก นอกจากกิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรมนี้แล้ว กิจกรรมเก่าๆที่ได้จดลงสมุดไปแล้วลูก แต่ละฤดูมันมีกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามา เช่น อ่ะ summer ลูก summer มีอะไรเข้ามาลูก summer มี go to the beach จำได้ไหมไปเที่ยวทะเล go to the beach ฤดู autumn ล่ะลูก autumn ทำอะไร autumn คือ jump into leaves ก็คือกระโดดลงไปในไหนลูก ในกองใบไม้นั่นเอง แล้วก็ winter ลูกมี 2 กิจกรรมลูกก็คือมีอะไรลูก make snowballs ปั้นลูกบอลหิมะ แล้วก็อะไรลูก อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือ ice skate ice skate จำได้ไหมกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงเนาะ ice skating ice skating ไปเล่น ice skate นั่นเองนะครับ คราวนี้ลูกมาดูสิ่งที่อยู่ตรงนี้ลูก กรอบนี้คือบทสนทนาระหว่าง A B C นะ มีทั้งหมด 3 คนนะ มีคนนี้ชื่อ A คนนี้ชื่อ B แล้วคนนี้ชื่อ C ลูก คราวนี้มาดูคำถามลูก เราจะค่อยๆ แปลไปพร้อมๆกันเนาะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่านตามก่อน Which season seasons do you like best best คราวนี้รวมลูก Which season do you like best?
แปลว่าอะไร คราวนี้มาถอดทีละตัว คำว่า which แปลว่า ให้เลือกระหว่างอันใดอันหนึ่งลูก which season season แปลว่าฤดูกาล ฤดูกาลใด ฤดูกาลไหน do you like best you แปลว่าอะไรลูก คุณ like แปลว่าชอบ best แปลว่าที่สุด ดังนั้นฤดูกาลไหนที่คุณทำไมชอบมากที่สุดนั่นเอง เวลาตอบลูก I like ถามด้วย you ตอบด้วย I เห็นไหมlike ใช้ like เหมือนกัน I like ฉันชอบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรลูก ฤดูกาลถามฤดูกาลก็ต้องตอบเป็นฤดูกาลหรือเราตอบด้วย season มีกี่ season ลูก season อ่ะ season มี spring มี summer มี autumn แล้วก็มี winter หนูก็เลือกไปสักหนึ่งฤดูกาลที่หนูชอบว่าหนูชอบฤดูกาลไหนหนูก็เลือกไปใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เอามาใส่เนอะไม่ใช่เขียนคำว่าฤดูกาลเหมือนครูนะ เอาตรงนี้มาใส่หนึ่งอันC ถาม why why แปลว่าทำไม ทำไมถึงชอบล่ะ ชอบมากที่สุดเพราะอะไร B ตอบว่า because I like ตรงนี้ต้องเป็นอะไรลูก ถามว่าทำไมถึงชอบฤดูกาลนี้ เพราะว่าฤดูกาลนี้มันทำอะไรลูก ทำกิจกรรม ฉันชอบทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ เวลาเราใส่กิจกรรมลงไปลูก หนูกลับไปดูหน้าหนังสือหน้าก่อนหน้านี้ 48 49 เนอะหนูจะเห็นว่าเวลาที่เขาใส่เมื่อใช้ like ลูก like จะตามด้วย verb ที่เติม ing ลูกทำตามด้วยกริยาที่เติม ing ดังนั้นหนูจะเห็นว่าคำว่า go ก็จะเติมเป็น going jump เป็น jumping make เป็น making ice ice skating หรือตรงนี้ลูก fishing painting planting flowers flying a kite making a snowman ดังนั้นลูกถ้าใช้ like I like แล้วตามด้วยกิจกรรมตามด้วยกริยาเนาะกริยาตัวนั้นจะต้องเติม ing เข้าไปลูก ดังนั้นหนูชอบฤดูกาลนี้เพราะอะไรหนูเอากิจกรรมมาใส่อย่าลืมต้องเติม ing ไปที่ตรงกริยานั้นด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้ A ก็ถามต่อ What about you? What about you? C What about you? C อ่ะ A หันไปถาม C บ้าง แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ คุณล่ะ ชอบอะไร C เลยตอบว่า I like คำถามเดิมเนอะ เราก็ต้องใส่อะไรลูกดูกาลคราวนี้ให้หนูนึกถึงเพื่อนสักคนหนึ่งคิดว่าเพื่อนคนนี้น่าจะชอบอะไร จริงๆ ถ้าอยู่ในห้องเราจะได้มีการฝึกโต้ตอบกับเพื่อนๆเนอะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ฝึกการโต้ตอบกับเพื่อนๆ ดังนั้นให้หนูคิดว่าเพื่อนคนนี้ที่เราสนิทมากๆเนี่ยชอบฤดูกาลไหน เพราะอะไรเนอะ I like ตามด้วยฤดูกาลนะครับ เ Best แปลว่าที่สุดชอบฤดูกาลนี้มากที่สุดเลย I like ตามด้วยกิจกรรม ให้หนูจินตนาการไปว่าเพื่อนคนเนี้ยชอบอะไร ชอบทำกิจกรรมอะไรในฤดูกาลนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เติมลงไปให้เรียบร้อยเนอะวันนี้หนูก็จะได้เรียนอะไรลูก ได้เรียนประโยคคำถามอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนกันลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เรียนอะไรลูก ได้เรียนกิจกรรมเพิ่มไปอีกทั้งหมด 4 กิจกรรมในแต่ฤดูกาลเนอะจริงๆ ถ้าอยู่ในห้องเราก็จะได้เปลี่ยนจาก A เป็นชื่อคนเพื่อนในห้องสักคน เปลี่ยน B เป็นชื่อคนในห้องสักคน แล้วก็ C เป็นชื่อคนในห้องสักคน แล้วเราก็จะมาได้ถามตอบหรือทำบทสนทนาพร้อมๆกัน หรือครูอาจจะเรียกขึ้นมาให้ลองฝึกพูดเนอะแต่อันนี้ให้หนูลองฝึกพูดกับตัวเองไปก่อนเนอะให้หนูเป็นทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ไปเลยทีเดียว นั่นเองนะครับโอเคนะสำหรับกิจกรรมนี้ในชั่วโมงนี้ก็จะมีเท่านี้ เติมให้เรียบร้อย อย่าลืมใส่ฤดูกาลใส่กิจกรรมแต่ละอันให้เรียบร้อยนะครับอ่ะคราวนี้ครูก็จะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเวลาเราทำกิจกรรมลูกให้หนูพูดออกมาด้วยนะ Which season do you like best? อันนี้คือสิ่งที่หนึ่ง Which อ่ะเราต้องเปลี่ยนเสียงด้วยอ่ะแม่อ่ะครูจะได้เป็นสี่สามตัวละครเลย เป็น A A เป็นผู้ชาย Which season do you like best?
I like summer best.
Why?
Because I like going to the beach.
What about you, C? I like winter best. I like making a snowman. ประมาณนี้ให้หนูเล่นเป็นตัวละครต่างๆเนอะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนท่าทางไป นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ก็แล้วแต่หนูๆจะเลือกเลยลูกนักเรียนจะเลือกแบบไหนฤดูกาลใดนะครับกิจกรรมใดก็ให้เลือกตามได้เลยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ bye bye see you again later แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ ไปก่อนนะ